เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันเลยว่ามันมีวิธีการคิดยังไงนะ เป็นพื้นฐานสำคัญของวิชาฟิสิกส์เลยนะมาดูกันเลยนะว่ามันมีวิธีการแก้ไขนะบอกว่านายวอนและนายส้นนะยืนอยู่บนกระดานนะ6คนละด้านนั่นเองทีนี้นายวอนอ่ะแล้วก็นายเจ้าส้นอ่ะไม่รู้มวลหรือเปล่าเราไม่ทราบเราดูก่อนนะมวลของกระดานอยู่ที่5กิโลกรัมแล้วก็ตกน้ำหนักกึ่งกลางคานไปในตรงนี้นะเขียนไปเลยก็คือ mg ของเจ้าคานอยู่เท่าไหร่อยู่ที่5คูณ10ไหมคือเท่ากับ50นิวตันถูกปะอันนี้ได้ละต่อไปนายวอนคือมีมวลอยู่ที่60พี่ก็เขียนเลยคือ60คูณ10ก็ได้เท่ากับ600นิวตันใช่ไหมซึ่งความจริงน้องไม่ต้องเขียนก็ได้นะต่อไปคือนายส้นเขียนไปเลยคือ m 2ใช่ไหมคือ m ส้นไงแล้วคูณ10เองทีนี้ถ้าน้องคนไหนทำได้ก็ลองทำไปเลยนะแล้วก็ลองเช็คคำตอบดูว่าได้ตรงไหมทีนี้วิธีการทำคือเราใช้โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามเองทีนี้เราก็ไล่ดูว่าเอ๊ะแรงตัวไหนคือโมเมนต์ทวนอันไหนคือทิศทางของโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาน้องก็ดูง่ายๆเลยนายวอนคือชี้ทางด้านนี้ถูกไหมก็คือเป็นโมเมนต์ลักษณะอะไรตามเข็มหรือทวนเข็มทวนเข็มถูกไหมส่วนน้ำหนักกึ่งกลางคานจะเป็น ตามเข็มส่วนนายส้นล่ะก็ตามเข็มทีนี้เราก็ไล่เลยนะเอาเข็มเลยคือจะเป็น60คูณ10คือ600ใช่ไหมแล้วก็คูณกับระยะตั้งฉากกับแนวแรงก็คือ4ถูกไหมเขียนมาเลย4เพราะว่ามันห่างจากจุดหมุนอยู่ที่4ถูกไหมเขียนมาเลย4บวกกับอะไรรู้ไหมไม่ต้องบวกแล้วเท่ากับฝั่งของโมเมนต์ตามนี่ถูกไหมจะมี2อันคือก็เป็น mg คานถูกไหมทีนี้ mg คานอ่ะเราไม่สามารถทราบได้ว่าระยะห่างจากจุดหมุนตรงนี้เท่าไหร่เราไม่ทราบถูกไหมถูกไหมทีนี้เราต้องรู้ก่อนว่าน้ำหนักกึ่งกลางคานตรงนี้จะอยู่ที่กึ่งกลางของ ระยะของเจ้ามวลถูกไหมซึ่งมวลตรงนี้มันคือหนักเท่าไหร่นะ5กิโลกรัมถูกไหมน้ำหนักกึ่งกลางคานคือจะอยู่กึ่งกลางคานพอดีแปลว่าทั้งหมดมันยาวเท่าไหร่10ครึ่งหนึ่งคือ5ถูกไหมแต่ที่นี้ไม่เอา5เพราะเราอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่ก็คือตรงนี้4อีนี่ก็ต้องอะไร เท่าไหร่1ถูกไหมแสดงว่าระยะห่างจากจุดหมุนคือ1นั่นเองต่อไปที่เราก็เขียนเลยคือ50คูณกับ1นั่นเองแล้วก็บวกกับอะไรเอ่ย มวลของนายส้มไหมคูณกับค่า g นั่นเองนี่ก็คือคูณ10ไปนั่นเองนะทีนี้อย่าลืมว่าต้องคูณระยะห่างจากจุดหมุนด้วยคือ6นั่นเองนี่ไงถูกไหมคูณ6เข้าไปแบบนี้ เขียนไปเลยนะตรงนี้เสร็จปุ๊บก็คือย้าย50ไปลบเราจะได้ว่าเป็น 2,400 ใช่ไหมลบกับเจ้า50ถูกไหมเท่ากับ m ส้นใช่ไหมก็คือ m ส้นนั่นเองนะคูณกับ60เองซึ่งน้องที่เลือกมาคือว่า m อ่ะมันจะใกล้เคียงอยู่ที่ประมาณ39กิโลกรัมนั่นเองนี่นะก็จะตอบแล้วนะประมาณนี้ก็ลองดูว่าใครคิดแล้วตรงหรือไม่นะหรือว่าผิดพลาดตรงไหนก็ลองดูนะประมาณนี้